มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองที่เพิ่งมีการรีโนเวทใหม่ของนักร้องนักแสดงสาวอารมณ์ดี คุณซาร่าโฮเลอร์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณซาร่านั้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดร้องเพลง รายการ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 3 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ซึ่งเธอก็มีทั้งผลงานละคร ซิทคอม รวมทั้งรายการต่างๆ ซึ่งไม่นานมานี้ทางรายการตีท้ายครัว เคยไปเยี่ยมชมคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองของเธอมาแล้ว โดยห้องของเธอนั้นเป็นห้องสุดเรียบง่าย เธอมีปัญหากลุ้มใจ เนื่องจากห้องที่เธออาศัยอยู่นั้นพบปัญหาหลายอย่าง ทั้งแอร์พัง มีน้ำรั่วซึมออกมา ส่วนพื้นก็พังด้วยเช่นกัน มีเห็ดและราขึ้น คุณดุ๊กภาณุเดชจึงตกปากรับคำจะช่วยรีโนเวทห้องใหม่ให้กับเธอ ซึ่งตอนนี้ก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะสวยงามแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ โดยล่าสุดนี้คุณดุ๊กภาณุเดชได้เปิดห้อง พาคุณซาร่าไปชมห้องของเธอที่เพิ่งรีโนเวทใหม่ในรายการรื้อบ้านทางช่องดุ๊กภาณุเดชซึ่งระหว่างที่รีโนเวทนั้น เธอก็ได้ไปเช่าห้องอยู่อีกห้องหนึ่งที่อยู่ในคอนโดเดียวกัน ก่อนที่จะพาเข้าห้อง คุณดุ๊กได้ใช้ผ้าปิดตาคุณซาร่าไว้ เมื่อเปิดผ้าปิดตา เธอก็ร้องว้าว ดีใจน้ำตาไหลออกมาซึ่งห้องของเธอนั้นตกแต่งได้สวยงามมาก สีสันสดใส ดูสะอาดสะอ้าน เธอขอบคุณคุณดุ๊กหลายครั้ง ทั้งนอนลงไปไหว้พื้น กลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้นด้วย ภายในห้องนอนนั้นมีการจัดห้องนอนให้มีสีสันมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ เมื่อก่อนมีราวแขวนผ้า ไม่มีตู้เสื้อผ้าเลย คุณดุ๊กก็จัดตู้เสื้อผ้าสีดำให้ นอกจากนี้มีโต๊ะทำงานด้วย ซึ่งทำเอาเธอดีใจมากๆ ต้องยอมรับเลยว่าคุณดุ๊กตกแต่งห้องได้สวยงาม เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณซาร่า ทำเอาเธอยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ